ชุดเครื่องนอนสไตล์มินิมอลซึ่งโดดเด่นตั้งแต่โทนสีอ่อนที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติ โดยมีให้เลือกหลายสีแต่สีที่ถูกใจหลายคนคือสีเทาอ่อน ผลิตจากผ้าคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ช่วยให้คุณสามารถนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งยังใช้เส้นได้ สองร้อย เส้นต่อหนึ่งตารางเมตรซึ่งผู้ใช้หลายคนถูกใจเป็นอย่างยิ่งเพราะได้เนื้อผ้าที่นุ่มไม่แข็ง เมื่อซักแล้วไม่เป็นขุยที่สำคัญยังเป็นผ้าที่สามารถป้องกันไรฝุ่นที่อาจก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้อีกด้วย ตู้ทรงเตี้ยในโทนสีขาวเรียบง่าย ขนาดทั้งความกว้างความยาวหรือความสูงกระทัดรัดไม่เปลืองเนื้อที่ มีช่องลิ้นชักให้ถึงสามช่องช่วยให้คุณจัดเก็บของได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ด้านบนตู้นี้ยังสามารถใช้วางนาฬิกา มือถือหรือกรอบรูปก็ได้ทั้งยังเหมาะสำหรับใช้เป็นตู้ข้างเตียงอีกด้วย วัสดุของตู้นั้นทำมาจากไม้อัดซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบในความหนาและความแข็งแรงทนทาน ตัวลิ้นชักใส่ของในแต่ละชั้นก็มีความสม่ำเสมอสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อย่างราบรื่น โต๊ะเครื่องแป้งยี่ห้อนี้มีความพิเศษตรงที่ดีไซน์นั้นสื่อถึงความเป็นมินิมอลได้เป็นอย่างดี โดยเลือกใช้เป็นกระจกรูปทรงกลมที่ดูแล้วสบายตา บนกระจกดังกล่าวก็เป็นแบบมีไฟเลดเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีชั้นวางของบนโต๊ะและช่องลิ้นชักจัดเก็บของถึงสองช่องให้คุณจัดเก็บเครื่องสำอางสกินแคร์และเครื่องประดับได้อย่างเหมาะสม ตัวโต๊ะใช้วัสดุไม้กระดานคุณภาพดี มีสีน้ำตาลโทนอ่อนตัดกับสีขาวที่ช่วยให้ห้องนอนของคุณนั้นดูอบอุ่นยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีของต้องจัดเก็บไว้ในห้องนอนมาก การเลือกชั้นวางของแทนตู้เก็บของก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งและลดความทึบให้กับห้องนอนได้ ดังนั้นชั้นวางของไม้สี่ชั้นยี่ห้อนี้จึงตอบโจทย์ความเป็นมินิมอลได้เป็นอย่างดี เริ่มจากรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูไล่ระดับที่ชวนมอง พื้นของชั้นวางนั้นผลิตจากไม้ปาร์ติเคิลเคลือบปิดผิวให้มันเงาโครงเหล็กที่มีการเคลือบกันสนิม สามารถแบบกระจายแต่ละชั้นได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัม เหมาะกับการใช้วางของตกแต่งในห้องนอนเป็นอย่างยิ่ง ตู้ข้างเตียงเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้สำหรับห้องนอน เพราะช่วยจัดเก็บข้าวของต่างๆ และยังใช้วางมือถือนาฬิกาหรือแจกัน ซึ่งตู้ข้างเตียงจากร้านนี้ก็มีขนาดที่กระทัดรัด พร้อมสีโทนอ่อนเข้ากับไอเดียมินิมอลได้อย่างดี อีกทั้งยังมีช่องลิ้นชักเอาไว้จัดเก็บของถึงสองช่องพร้อมช่องเปิดโล่งให้คุณสามารถจัดเก็บของอื่นๆเพิ่มเติมทำจากไม้อัดที่หลายคนรีวิวเอาไว้ว่ามีความแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ดีและขาตู้ยังยกสูงทำให้ทำความสะอาดฝุ่นข้างใต้ได้สะดวกอีกด้วย โคมไฟสไตล์มินิมอลยี่ห้อนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจหลายๆคนเนื่องจากเป็นโคมไฟไร้สายสามารถสำรองไฟได้ในตัวมีดีไซน์ที่เรียบง่ายสื่อถึงความเป็นมินิมอลแบบญี่ปุ่น โดยใช้ฐานโคมไฟจากไม้ในขณะที่บุด้วยผ้าลินินด้านในใช้หลอดไฟเลดจึงให้แสงไฟที่มีความนวลอ่อนมองแล้วสบายสายตาอีกทั้งโคมไฟดังกล่าวก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดและน้ำหนักเบา หลายคนยังชื่นชอบที่มีราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีรุ่นที่มีรีโมทสำหรับกดควบคุมไฟช่วยเพิ่มความสะดวกด้วยค่ะ การเพิ่มความมินิมอลให้กับห้องนอนด้วยของตกแต่งที่ทำมาจากวัสดุประเภทไม้ ก็จะยิ่งช่วยให้ห้องนอนดูโปร่งสบายมากขึ้น ดังนั้นเราจึงแนะนำนาฬิกาไม้เรือนนี้ ที่ใช้ไม้แท้จากธรรมชาติมาขัดเกลาผิวหน้าให้มีความเรียบเนียน แกะสลักตัวเลขบอกเวลาอย่างประณีต ซึ่งนาฬิกาดังกล่าวสามารถวางบนตู้หรือจะแขวนไว้บนผนังก็ได้ ด้วยสีไม้พื้นพื้นโทนอ่อนจึงสามารถเข้ากับโทนสีในการแต่งห้องนอนได้หลากหลายแบบ ทั้งยังไม่มีเข็มวินาทีหรือเสียงดังรบกวนอีกด้วย ต้นลิ้นมังกรก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ใหม่ที่คุณสามารถปลูกเอาไว้ภายในห้องนอน เนื่องจากมีคุณสมบัติในการฟอกอากาศและช่วยดูดซับสารพิษหรือมลภาวะต่างๆที่ตกค้างอยู่ภายในห้องนอนได้หลายคนถูกใจที่ต้นลิ้นมังกรแคระจากร้านนี้นั้นมีฟอร์มของต้นที่สวย ขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถจัดวางภายในห้องนอนได้อย่างเหมาะสม ลักษณะใบของต้นลิ้นมังกรแคระก็มีความมันวาวและอวบอิ่ม อย่างไรก็ตามแม้ว่าต้นลิ้นมังกรแคระนี้จะไม่ชอบแดดแต่ก็ยังต้องรดน้ำดูแลทุกๆ สองถึงสาม วันค่ะ สำหรับคนที่อยากเพิ่มต้นไม้ให้ห้องนอนก็ลองเลือกต้นยางอินเดียไปไว้ในห้องกันดูได้นะคะ เนื่องจากต้นยางอินเดียนั้นมีลักษณะใบสีเงาที่โดดเด่นแต่กลมกลืนกับความเป็นมินิมอลได้ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศเพิ่มออกซิเจนให้กับห้องนอนได้อีกด้วย หลายคนชื่นชอบขนาดของกระถางที่เล็กเหมาะสมและลำต้นที่ไม่สูงจนเกินไป แต่ต้นยางอินเดียนั้นยังต้องอาศัยแดดและความชื้นในการเจริญเติบโต ผู้ที่ซื้อไปจึงต้องมีความพิถีพิถันในการดูแลและถนอมต้นไม้พอสมควร พรมปูพื้นก็เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับห้องนอนของหลายๆคนนอกจากจะช่วยตกแต่งแล้วยังใช้นั่งหรือนอนพักผ่อนก็ได้ โดยพรมของร้านนี้มีความเป็นมินิมอลตรงที่สีของพรมเป็นโทนสีอ่อน มีลักษณะเป็นขนฟูแผ่นหนานุ่มเพิ่มบรรยากาศน่าพักผ่อนให้กับห้องนอน อีกทั้งยังเป็นพรมกันลื่นจึงไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุใดๆ ทั้งนี้เนื่องจากเป็นพรมขนหนาดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของฝุ่นที่อาจจะเกิดการสะสมตัวอยู่บนพรม จึงต้องทำความสะอาดอย่างเป็นประจำค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด